สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ Macbook Air 13 นิ้วปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อาการก็คือจอเป็นเส้นนะครับ แตกในส่วนของ LCD ตรงนี้นะครับนี่แตกในส่วนของ LCD ด้านล่าง เราจะเปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนจอยกหัว แต่ก็สภาพนิดนึง เดี๋ยวเราจัดการทำให้นะครับผมมาสภาพนี้เลยนะ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับผมที่นำเครื่องมาให้เราทำการเปลี่ยนจอขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้ารีบ เพราะว่าน้องเขาต้องเรียนออนไลน์ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลา โอเคนะครับผมมาในส่วนของตัว LCD ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราต้องแกะทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะฝุ่นเข้าไปเยอะมากเลย ก่อนที่เราจะเปลี่ยนอันใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค นี่ในส่วนของตัว LCD เดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผ่นแบ็คไลท์นะครับ ที่เปื้อนเราก็ทำความสะอาดได้เท่าที่ทำได้นะครับ แผ่นแบ็คไลท์นี้ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ด้านในนะครับ นี่ในขอบตัวนี้โหเลอะเทอะมากเลย เดี๋ยวเราเก็บทำความสะอาดก่อน หลังจากที่เราทำความสะอาดแบ็คไลท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการซีลจอกลับเข้าไปนะครับ ในส่วนของจอใหม่ สะอาดเท่าที่เราจะเก็บได้แล้วนะครับ เพราะว่า ฝุ่นเยอะมาก ลงเรียบร้อยนะครับ ตั้งตามโน้ตเลย ตาม mark เดิมของตัว บานพับจอนะครับเขาจะมี mark ไว้ นะครับ ก็จะตรงปกติเหมือนเดิม แล้วก็ตามร่องเดิมนะครับนี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไป test ในส่วนของตัวเครื่องกันเลยนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยน LCD นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงโดยประมาณ ขึ้นอยู่กับงานหน้าร้าน แต่ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะครับ แจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ ผมว่าลูกค้าจะเข้ามาช่วงไหนตอนไหนนะครับ เราจะเซตเวลากันได้ถูก จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
Okay.
เหลือแค่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว แค่ยึดน็อตอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อัดกาว แล้วในส่วนของตัวฝาเดิมนะอ๋ออันนี้เป็นของเดิมนะครับแน่เราเปลี่ยนใหม่เพราะว่าดัดยังไงก็ไม่ตรงนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลย หมายดูของใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ จะตรงไม่เบี้ยวนะ โอเค เดี๋ยวเราใส่ชุดใหม่ให้ลูกค้าเลย อันนี้ก็ LCD ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกบเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอมาประกอบ แล้วก็มาเช็คสีกัน โอเค นะครับ cover ชุดใหม่ลงเลย เพราะว่าในส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เปลี่ยนชุดใหม่เลยนะครับ LCD ใหม่แล้วก็ cover MacBook Air ใหม่ เปลี่ยนยกชุดเลยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกาวแห้งแล้วเราก็มาประกอบลงเครื่องกันอีกรอบหนึ่งครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เราเปลี่ยน cover กับ LCD ให้ใหม่แล้วนะครับนี่ชุดเก่าเบี้ยวนะครับ สภาพก็ตามตั้งแต่ต้นคลิปกันเลยนะครับอ่าเปลี่ยนชุดใหม่ให้เลย ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ชมคลิปวิดีโอเราติดตาม BBmac Service นะครับ สอบถามอาการได้นะครับ เป็นเส้นจอแตกนะครับ จอขาวหรือจอดำทักเข้ามาถามกันได้เลย หรือลิงก์ด้านล่างของ YouTube ได้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วย BBmac Service ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ